ขณะนี้มังกรน้อยเป็นตัวนำธัญพรเป็นตัวที่สองเมกาวินที่สาม เจมมูเมนที่สี่ก้องมีชัยที่ห้าต่อไปเป็น ฤทธิ์ดากอนดาวมังกรขณะนี้มังกรน้อยเป็นตัวนำ ธัญพรเป็นตัวที่สองก้องมีชัยที่สาม เจมูเมนที่สี่ฤทธิ์ดากอนที่ห้าต่อไปเป็นมาเมกาวิน ที่โค้งไปสามมังกรน้อยเป็นตัวนำ ก้องมีชัยเป็นตัวที่สองธัญพรที่สาม ฤทธิ์ดากอนที่สี่เจมุมเมนที่ห้า ต่อไปเป็นหญิงหญิง ที่โค้งไปสองออกทางตรง มังกรน้อยเป็นตัวนำก้องมีชัยเป็นตัวที่สอง เมกาวินที่สาม ขณะนี้มังกรน้อยเป็นตัวนำก้องมีชัยเป็นตัวที่สองธัญพรที่สาม ขณะนี้มังกรน้อยเป็นตัวนำนี่มังกรน้อยเป็นตัวนำโอริโอเป็นตัวที่สอง นี่มังกรน้อยเป็นตัวนำนี่มังกรน้อยเป็นตัวนำโอริโอเริ่มแล้วมาทางเริ่มเป็นตัวนำแล้ว